สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ร้อนไหม
ร้อนมาก <laughs> อภิมหา
สงกรานต์ราง
การราง
สงกรานต์รางน้ำ
น้ำ
อ่ะย่าครับพูดถึงงานในวันนี้หน่อยวันนี้มาเป็นนางสงกรานต์
ค่ะก็แบบเป็นครั้งแรกในชีวิตของย่าที่ได้นั่งขบวนแบบแห่ก็ขอบคุณ
ขบวนแห่
King Power ค่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ค่ะก็วันนี้อภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะคะม่วนหนุกสุขคักเป็นแบบว่าธีมที่ดีมากๆเพราะว่ารู้สึกว่าสงกรานต์เป็นช่วงของปีที่ทุกคนแบบ energy ดีทุกคนมีความสุขสมกับเป็นปีใหม่ไทยค่ะ
สนุกจนแอบเห็นเต้นด้วยบนเวทีบนรถแห่
ตอนแรกอ่ะไม่กล้าเต้นนึกว่าเราต้องแบบเรา
เออเออเออ
สวยๆ <laughs> แต่ว่าช่วยแบบทุกคนข้างล่างบิวดีมากเลยค่ะ
ด้วยเพลงด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ค่ะสนุกสนุกมากอยากลงไปเล่นเลย
อ่ะแล้วเป็นไงกับชุดมากเพราะว่าเป็นนางสงกรานต์มิติใหม่กับชุดปกติต้องมีสบายเฉียงแต่นี่คือแบบว่า
ค่ะ ในครั้งนี้เรามาแบบในธีมของ King Power ปีนี้ค่ะเขามีทุกภาคของเมืองไทยมารวมกันหมดเลยก็จะมีแบบลายสีสันบนตัวค่ะก็ ย่าเป็นขบวนนกยูงก็จะมีแบบสีสันเยอะๆหน่อยค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบนางสงกรานต์ยุคใหม่
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอยู่นิ่งๆคือเต้นได้
ใช่ค่ะก็แบบในปีนี้เราแบบ embrace ความสนุกสุดๆไปเลยม่วนสุดๆไปเลย
ให้ญาญ่าฝากยังเหลืออีก3-4 3 วันมา
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะจนถึงวันที่ 16 อย่าลืมแวะมาที่ King Power นะคะนะอย่าลืมแวะมาที่ King Power กันนะคะอภิมหาสงกรานต์รางน้ำค่ะเขามี อาหารให้ทานเยอะมากๆอร่อยมากๆแล้วก็ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากนักแสดงอีกหลายท่านเลยค่ะก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
อย่างสงกรานต์ปีนี้ก็คือทำงานเหรอย่าไม่ได้พักเหรอ
ได้พัก2วันค่ะอือหือ
ว่า จะได้ไปเล่นน้ำไหมหรือว่าจะพักผ่อนเฉย
จะไปเล่นกับเพื่อนค่ะแต่ว่าไม่ได้เล่นสงกรานต์นะแบบแค่ไป hang out กับเพื่อนนะคะแล้วอีกวันกลับว่าจะนอนทั้งวัน
ๆไปแห่งเอา
จริงๆเราเคยเล่นสงกรานต์เหมือนที่เขาสาดน้ำกันอย่างนี้ป่ะ
เคยจริงๆย่าเป็นเด็กพัทยาค่ะ
เออ
ขึ้นกระบะก็เคย
ขึ้นกระบะขึ้นกระบะใช
จริงเหรอ
วันไหลวั
่
มันเป็นยังไงบ้างประสบการณ์ตอนขึ้นกระบะเรานึกภาพญาญ่าไม่ออก
นไหล
ก็จริงๆเด็กเด็กมากๆค่ะเด็กพอสมควรค่ะก็จะแบบ
เออ
ก็ มันสาดแบบไม่รู้เรื่องอะเพราะว่าคนมันเยอะค่ะแต่ว่าย่าจะแบบมีหน้าที่แบบไม่ให้คนอื่นขึ้นรถ กระบะเรากันคน
เอากันคน
ห่วงน้ำเหรอ
ใครจะแบบปีนเงี้ยเราก็จะแบบ
เอาอะไรเอาขันตีหรือปืนตี
ใช่เอาขันค่ะแบบปุ้ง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 ค่ะ
โดนสาดน้ำเย็นไหมคะ โดนสาดน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นใส่น้ำแข็งในถังด้วย
อ๋อ
อะไรนี้ไม่ได้เล่นนานอย่างยาก feel เนี้ย
อุ้ยเป็น10 ปีค่ะ10 กว่าปีเลยใช่
ปีแล้ว
ก็คือแสดงว่าตั้งแต่มาเป็นนางแบบก่อนมาเป็น
ตั้งใช่ค่ะตั้งแต่แบบ13 14 15อะไรอย่างงี้
เออ
แบบปีนี้
จริงๆมันมี feel อยากเล่นบ้างไหม
อยากสิอยากเล่น
ปีนี้สักหน่อยไหม
ไปไหนดีคะ
เออ
ย่าถามถึงละครหน่อยกระแสเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับละครจนกว่าจะได้รักกันยากแบบคิดว่าใครที่แบบอยากดูต้องแบบปล่อยจอยค่ะเป็นแบบ comedy สุดๆสุดๆๆๆไปเลยก็ใครที่อยากจะดูอะไรที่แบบผ่อนคลายแบบมอบรอยยิ้มให้กับตัวเองก็แวะมาที่ช่อง3กันได้ค่ะ
เรียกว่าสับขาหลอกเหมือนกันเนาะเพราะว่าจากชื่ออะจนกว่าจะได้รักกันแล้วแบบที่โปรโมทมาหลายๆคนคิดว่าเป็นดราม่าเป็นแบบ
ก็ทุกคนก็ถามว่าอ้าวนึกว่าเป็นดราม่าแต่ย่าแบบย้ำแล้วย้ำอีกว่าเป็น
เออ
comedy ค่ะทุกคน like comedy แบบป้งป้งชึงเลยแบบจังหวะจะเป็นอารมณ์ comedy ไปเลยใช่ค่ะ
จริงๆยากมันยากไหมกับการเล่นอย่างเงี้ยเล่นแบบ
จริงๆในละครเรื่องเนี้ยย่าไม่ได้ comedy อยู่คนเดียว
เออ
แบบทุกคนแบบพี่วิลลี่พี่หมากอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ comedy ล้วนแต่ตัวละครของย่าจะเหมือนแบบคนที่เหยียบออกมาแล้วก็แบบฮะทุกคนที่นี่เขาเป็นอะไรกันเหรออะไร
แสดงว่ายากที่ตรงแบบกั้นขำมากกว่าถูกไหม
ใช่ค่ะส่วนมากย่าจะต้องแบบย่าต้องหน้านิ่งแล้วก็แบบฮะฮะแต่ว่าก็สนุกดีนะเรียนรู้อะไรได้เยอะมากแบบพี่วิลลี่สอนเยอะมากๆมากๆเลยค่ะ
อยากได้เช็ค feedback จากคนรอบข้างไหมคะ
บ้างค่ะบ้างค่ะก็คุณยายดูแล้วก็ชอบคุณยายหัวเราะอือหือ
แฟนๆว่าไงบ้างเท่าที่เราแบบได้ยินมา
ก็เขาบอกว่าไม่คิดว่าย่าจะทำอะไรแบบนี้แบบ มันมีหลายอย่างในเรื่องนี้ค่ะแบบที่ไม่เคยเห็นทำมาก่อนอะไรที่หลุดๆแบบไม่ห่วงสวยอีกต่อไปสวยไม่ห่วงสวยอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้
ถ้าเลือกได้เรื่องต่อไปจะแบบ comedy อย่างนี้ไหมหรือว่าไปได้กว่านี้อีก
ได้หมดน่ะ
ได้หมด
<chuckles> ได้หมดอยากลองทุกอย่างเลยค่ะ
ย่าแต่มันก็มีกระแสบางกระแสว่าแบบเออแบบเราประกบคู่กับพี่หมากแล้วแบบหลายๆคนเขาไม่อินแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่ารู้สึกไงบ้าง
อ๋อ ก็ แล้วแต่คนจะดูค่ะย่าเชื่อว่าด้วยเนื้อเรื่อง มันจะถูกใจบางคนค่ะอย่างที่บอกค่ะแบบ comedy มากๆใครที่ไม่ชินกับการดู comedy ก็อาจจะแบบไม่ค่อยเข้าใจว่าเรื่องมันไปถึงไหนใช่ใช่
อย่างบางคนเขามองเห็นแบบเป็นแบบย่ากับหมากแบบเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ
มาก
อ๋อ
เออ
ตัวมา
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยเราก็ <chuckles> มันอย่างที่บอกค่ะแบบมัน comedy มากๆมันไม่เนื้อเรื่อง ถึงแม้ว่ามันจะแตะเรื่องความรักแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แสดง ถึงขนาดแบบอุ้ยรักกันรักกันแทบหัวใจจะสลายอะไรอย่างงี้มันก็จะแบบ joy ๆหน่อย
จริงๆย่าคิดว่ามันมีส่วนมันมีเหตุผลไหมกับการที่ต้องบอกว่าพอเป็นเพื่อนสนิทกันมากๆพอมาเล่นแล้วคนไม่เชื่อเพราะต่างคนก็ต่าง
อ๋อ
in love
ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะตอนนี้เขายังไม่รักกันค่ะเดี๋ยวเขาจะมารักกันแบบกลางๆเรื่อง
เรียกว่าสมกับชื่อเรื่องจนกว่าจะได้รักกัน
ใช่ค่ะเขาจะไม่ได้รักกันง่ายๆตอนนี้เขาแข่งกันอยู่เขาไม่ได้รักกันขนาดนั้น
หรือเพราะหลายคนคาดหวังว่าอยากให้เราดูเป็นคลื่นชีวิต อยากแบบดราม่ากันคู่ว่า
อ๋อดราม่า ก็บางคนอาจจะติดภาพค่ะแต่ว่า ไอ้ย่าพูดแล้วพูด กับทุกคนว่าจริงๆสนุกที่ได้เล่นกับเพื่อนเพราะว่าเราไว้วางใจกันมากๆก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะอือฮึ
แต่ไม่น้อยไม่อะไรเน้องพี่ย่า
ไม่น้อยหรอกเพราะว่าย่าดูเองอาจจะเป็นคนที่เส้นตื้นมั้งก็เลยรู้สึกว่ามันตลกอ่ะ
เพราะหลายคนมองว่าไม่น่าเชื่อว่าญาญ่าจะทำได้ขนาดนี้
เออ
ใช่หนูใส่ไข่เข้ามาในปากได้ตั้ง5 ฟองนะ
ไม่งั้นพี่ถามแล้วถ้าเป็นฉากโรแมนติกแต่กับหมากต้องเล่นด้วยกันมองตากันมันเขินกันไหมหรือว่ามีขำนะ
ก็ ช่วงแรกๆค่ะก็จะแบบ <laughs> อะไรจะเขาต้องคัดเยอะมากคนที่ตัดต่อเก่งมากเลยค่ะ เพราะว่าเราขำกันเยอะแต่ว่าไปไปมาๆมันก็ต้องทำงานให้ได้ค่ะ
แสดงว่าระหว่างดราม่ากับ comedy คิดว่าอันไหนมันทางเรามากกว่ากัน
อุ้ยไม่เอาสิต้องบอกว่าทุกทางไม่งั้นคนจะไม่จ้างหนู
รับทุกงานรับทุกงาน
ได้ทุกทาง
ได้ทุกทางค่ะ
ให้ฝากถึงคนที่รู้สึกว่าเขาปิดใจตั้งแต่ตอนแรกอะ EP แรกอยากให้ชวนมาดูเพราะว่ามันจะเริ่มรักกันมากขึ้น
ได้
อ๋อ
เรื่อยๆ
ค่ะก็ขอฝากด้วยค่ะจนกว่าจะได้รักกันนะคะเอิ่มกำลังจะเข้มข้นค่ะเดี๋ยวจะเข้าเรื่องแบบเส้นทางของความรักของเหมืองและมาโกด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
พี่ย่าพูดถึงอย่างสงกรานต์ปีนี้แยกกันทำงานกับพี่แบร์
ย่า
แยกทำงานกับพี่แบร์
แยกกันเป็นยังไงบ้างกับพี่แบร์ครับ
อ๋อ ณเดชน์ เพิ่งกลับมาจากขอนแก่น แล้วเขาเหมือนจะทำงานในระดับหนึ่ง <laughs> ค่ะ
เห็นล่าสุดเหมือนเขาโพสแม่โพสใช่ไหมว่าแบบมีไปรดน้ำดำหัวกัน
ค่ะใช่ครับก็เมื่อวานพี่แบร์ไปทำงานที่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อก็คือไปรดน้ำที่ขอนแก่น
ที่นู่นใช่ใช่ เหมือนจะกลับมาแล้ววันนี้
จะได้เจอกันไหมเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวต้องรอดูก่อนค่ะ
แต่เห็นคนก็แชร์คลิปใช่ไหมพี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียวอ่ะ
อะไรนะคะ
พี่ณเดชน์ลากกระเป๋าขึ้นเครื่องคนเดียว
ไปคนเดียว
ไม่เห็นลากกระเป๋าอยู่คนเดียว
ไปไหนอ่ะ
อันนี้ถามเราหรือถาม
<laughs>
ก็แสดงว่าเดี๋ยวต้องมานัดไปรดน้ำดำหัวแม่แก้วอีก
ใช่ค่ะ เขาไปทำงานอ่ะอืม
ก็มีแผนได้เจอกันอยู่เนาะย่า
ต้องรอดูค่ะยังไม่แน่ใจ
ใกล้ยังหมายถึงว่าทั้ง
หมายถึงงานแต่งเหรอ
ทั้งหนังของพี่แบร์ทั้งละครเนี่ยใกล้ถ่ายเสร็จยัง
อืม ละครใกล้แล้ว หนังเหลืออีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนที่เขาทุ่มเทสุดๆ ก็ที่ละครเวทีค่ะ
แต่หนังของญาญ่าสิ้นเดือนนี้
อะไรนะคะ
แต่หนังของย่าคือสิ้นเดือนนี้
ใช่ใช่ใช่
อ่า
ใกล้แล้วเป็นไงบ้าง
ฝากด้วยมากๆค่ะสำหรับหนังเรื่องนี้
ทำไมเราดูลุ้น
ก็เป็นอีกหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ ยากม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 ากสำหรับย่าค่ะ
รู้สึกไงว่าในสุดได้พูดสักทีเพราะว่าก่อนหน้านี้แทบจะไม่ให้ได้พูดเลย
ค่ะก็จริงๆ คนที่เคยติดตามหนังเรื่องนี้มันเคยทำมาแล้วหลายรอบค่ะ ก็จะรู้ว่าเนื้อเรื่องมันค่อนข้างแบบ
มาไหน
heavy นิดนึงค่ะก็สำหรับย่าเป็น experience ที่ ยากสุดในฐานะนักแสดงค่ะ ก็ ฝากด้วยค่ะ
แต่หลายคนค่อนข้างว้าวกับที่แบบเห็นยายาพูดคำหยาบเนี่ย
อ๋ออุ๊ยสะใจมากเลย
คำไหนเหรอ
ฮะ
ออกอากาศไม่ได้
ออกอากาศไม่ได้เยอะมากเยอะมาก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 ก็ด้วยเนื้อเรื่องอะค่ะแล้วด้วย
เออ
character ด้วยสถานการณ์ด้วย setting ทั้งหมด มันจะเป็นอีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยสัมผัส
อ่ะไม่งั้นพี่ถามการพูดคำหยาบของญาญ่ามันต้องใช้เสียงไหน
เออ
มันต้องให้รู้สึกแบบว่ามันหยาบจริงอ่ะ
ออกมาจาก inner ไหมคะ
ออกมาจาก inner
เออ
ด่าแบบ
มันเป็นคำที่แบบไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันของย่าอยู่แล้ว
เออ
ไม่ค่อยค่ะ
เออ
ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยใช้ เพราะว่าถ้าด่าด่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วค่ะ อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วพอด่าเป็นภาษาไทยมันคุ้นปากไหมหรือว่ามันรู้สึกว่า
มันไม่คล่องเนาะ
มันต้องได้อีก
รู้สึกว่าแบบมันไม่ถึงอะไม่มันไม่ถึงใจเราอะ <laughs> มันไม่สุดใช่ค่ะ
อ๋อมันไม่สุดมันไม่สุด แต่คำที่เราด่าไปเราเข้าใจความหมายมันใช่ไหมว่า
เข้าใจ เข้าใจก็ตอนแรกพุ่มกับแบบกังวลมากๆว่า จะทำได้ไหม แต่ตอนที่ย่าเล่นไปปุ๊บเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวพี่จะไม่ทำให้ย่าโกรธนะพี่กลัว
แล้วไบร์ทเขาตกใจไหมเวลาเราด่าไปอย่างเงี้ย มึงเอาเงินกูไป
<laughs> อ่า ไม่ตกใจหรอก แต่ว่าเขาอุ้ยเล่าไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยว spoil เหรอ
เดี๋ยว spoil ใช่ค่ะ
เออ
แสดงว่าให้เตรียมใจเตรียมดูว่าคนไปดูก็จะเห็นญาญ่าในมุมใหม่เลย
ใช่ค่ะ เป็นอีกมุมหนึ่งมากๆมากๆมากๆอยากฝากไว้มากๆเลยค่ะแบบ กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ อยากให้ทุกคนไปสนับสนุนหนังเรื่องนี้ค่ะ มันยาก <laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเค
ย่าเต้นท่าเกลได้ปะเนี่ย
อะไรนะคะ
เต้นท่าเกลได้ปะเนี่ย
เอาเปิดเมลอน
มีลอนเอ้ยลอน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 
อ่าอีกรอบนึงอ่ะ
ดูทุกวัน
อ่ะ
หนึ่งสองเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่เอาอายไม่เอา
โอเค
ดูทุกวัน
ดูทุกวันเลย รู้จักเพลงนี้เพราะน้องแอบิเกลค่ะ
อ๋อ